สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พอดีที่เพิ่งซื้อหัวบอนสีมานะคะ ก็จะมาเตรียมก่อนที่จะผ่าเพื่อขยายพันธุ์นะคะ โดยวิธีนี้นะคะก็ได้ไปศึกษามาแล้ว เห็นว่าจะจะทำให้งอกเร็วกว่าการที่เราเอาหัวเนี่ยมามาแบ่งมาผ่าเลยนะคะ ก็เดี๋ยวชมกันค่ะ ก็อันดับแรกพอได้มาแล้วเนี่ยค่ะ ก็ทำการดึงรากออกนะคะ ดึงรากที่ติดมาเนี่ยออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด อันนี้คือที่ล้างมาแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ก็อันนี้มีงอกขึ้นมาใช่ไหมก็ตัดไปเลยค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้งอกไวนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ก็คือกระดาษทิชชู่ค่ะนะคะกระดาษทิชชู่ห่อ กระดาษทิชชู่ห่อแล้วเดี๋ยวที่จะใช้น้ำฉีดให้กระดาษทิชชู่ชุ่มนะคะ ห่อ นะคะ แล้วก็นำไปเก็บไว้ที่ที่ไม่โดนแสงนะคะ แล้วหนึ่งอาทิตย์มาดูกัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดีทำให้ให้หมดตรงนี้เลย เอ๊ะ อืมยี่สิบบาทพังแล้วครับ ดีมากนั่นเดียว โอเค นี่นะคะ นำไปใส่ถุงค่ะ ถุงแกงนี่แหละ เดี๋ยวที่ห่อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชุบน้ำทีเดียว นี่ค่ะ เดี๋ยวจะใช้ยางรัดไว้นะคะ หัวนี้มันหัก ไม่แน่ใจว่าจะงอกหรือเปล่าลองดูค่ะ อันนี้ก็หัก โอเคเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราห่อหมดแล้วนะคะ ล่าสุด ตัวนี้พังเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใช้วิธีชุบแล้วกัน ชุบน้ำนี่นะคะ ตรงนี้ที่ห่อ แล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ชุบน้ำแล้วนะคะ ชุบน้ำแล้วก็นำใส่ถุง นี่ค่ะ แล้วมัดยางนะคะ สองหัวสุดท้ายค่ะ โอเค เรียบร้อย ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ภาชนะที่ไม่ให้โดนแสงเลยนะคะ นี่ค่ะ หันซ้ายหันขวาก็เลยไปเจอ ถุง ที่เอาไว้ใส่ กล่องข้าวของดีเองนะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะเอา บอน ตัวบอนสี ไปใส่ไปในนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ ปิด แสงไม่น่าเข้าถึงอ่ะ วันนี้วัน วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าดีจะมาเปิดและจะมาอัดให้ ชมนะคะ วิธีนี้จะทำให้บอนสีของเรา โตไว เป็นการเตรียมที่ก่อนที่เราจะไปผ่านะคะ โอเค ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ